กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับมวยไทยยืนถิ่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ของเรานั่นเองนะครับเดินทางมาถึงคู่เอกแล้วนะครับในพิกัด 150 ปอนด์ผมรับประกันนะครับว่าคู่นี้มันแน่นอนนะครับพี่หนุ่มน้อยสิงห์ปะตองบอกว่านักมวยทั้งคู่นี้ใส่กันเดือดแน่ๆนะครับเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลา This is the eighth bout of tonight Thai versus the fighter from Brazil ขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินครับ Victor Almeida นักชกพันเข้มจากบราซิล ฟุตบอลมีโรนัลดินโญ่แต่ถ้ามวยไทยเขาคือวิกเตอร์ อัลเมดา from Brazil พิกัด 150 ปอนด์ครับวันนี้ดวลเดือดแน่นอนครับและคู่ต่อสู้ของวิกเตอร์เขาคือหนุ่มชุมพรนั่นเองนะครับวันนี้บุกตะลุยเมืองสุราษฎร์ธานีจะคว้าชัยชนะปิดท้ายกับช่อง 8 ศึกมวยไทยยืนถิ่นได้หรือเปล่าขอเสียงปรบมือต้อนรับนนทชัย จิตเมืองนนท์ นนทชัย จิตเมืองนนท์ from Thailand นักชกวัย 23 ปีครับ เอาละครับและช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ตัดสินบนเวทีครับกรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับ
มาถึงคู่เอกในวันนี้นะครับชกกันพิกัด 150 ปอนด์กำหนด 5 ยกนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์จะพบกับวิกเตอร์อัลเมดาจากบราซิลครับ
นักสู้จากปากประตูภาคใต้ครับเด็กจากจังหวัดชุมพรนะครับ ทางด้านของนนทชัยจิตเมืองนนท์ วัย
วันนี้เจอกับโจทย์ใหญ่กระดูกทั้งแท่งนะครับสำหรับนักมวยบราซิลครับวิกเตอร์อัลเมดาครับผู้ไทยชัดเจนนะครับสำหรับวิกเตอร์อัลเมดานะครับ
อย่าไป ด่าทอกันนะครับแกฟังไทยรู้เรื่องนะ
แหมวันนี้ตอนนี้คณะกรรมการกำลังปวดหัวครับผู้เชี่ยวชาญครับยังไม่ทราบว่าใครจะได้ตำแหน่งรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมหรือว่าคู่มวยดุเดือดนะครับ
ครับ ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยฮะดูเดือด 3 คู่ก็ให้3คู่นะครับไม่เห็นจะแปลกอะไรนะ
ให้หมดได้แหละฮะ
ช่อง8สตังค์เยอะแยะนี่ครับ นี่สอนดำนะครับ ทีมงานของจิตเมืองนนท์ นี่ทีมงานของวิกเตอร์อาเมดา เอาครับโปรโมเตอร์สมนึกพัฒบุรีการันตีครับคู่นี้ ว่าที่ดุเดือดครับจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูผลงานครับ5 ยกนะครับ3 นาทีพัก2 นาทีคู่ปิดท้าย นัดประวัติศาสตร์ครับช่อง8ศึกมวยไทยเยือนถิ่น วันนี้ล่องใต้มาที่สุราษฎร์ธานีครับ สวยงามเหลือเกินครับแสงสีหน้าจอ
และมวยก็ต่อยกันสนุกทุกคู่ครับ
นี่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับเราจะ on air ออกอากาศอีกครั้งหนึ่งทางช่อง8นะครับ แฟนๆติดตามกันได้
น่าจะเป็นศุกร์ที่31มีนาคมนี้นะครับ
นั่นแหละครับ
17:45 น.ครับ
พี่น้องชาวสุราษฎร์จดไว้เลยนะครับวันที่เท่าไหร่ครับคุณมารุตครับ
วันศุกร์นี้นะครับ31มีนาครับ
31นี้เปิดช่อง8ครับกดหมายเลข27นะครับ ใครที่นั่งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ไปย้อนดูผลงานตัวเองครับ นี่คือคลื่นมหาชนครับ ที่เข้ามาชมมวยไทย โดยไม่มีการเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นครับมาด้วยความรักความสมัครใจครับ
จิ้มขวาไปก่อนนะครับนนทชัยครับยังโดนไม่จัง ไม่ยีราไม่สะทกสะท้านอยู่แล้วครับวิกเตอร์ เจอกับนักมวยเก่งๆนักมวยกระดูกมาเยอะครับ
ลูกหลานจากจังหวัดชุมพรนะครับทางด้านของนนทชัยจิตเมืองนนท์ ลูกศิษย์ของคุณสมจิตแว่นแก้วครับลูกศิษย์ของซอเอครับ ดูดีๆนะครับคู่นี้ โหดเจอโหดนะครับ เก่งทั้งคู่ระดับแถวหน้าของเมืองไทยนะครับ
ต้องจับตาดูดีๆนะครับแข้งขวาของทั้งคู่
สังเกตดูว่ามวยทางช่อง8นี้จะออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกนะครับ ไม่มาเคลียร์ ขาอ่านฟอร์มประวัติขายานะครับ ใส่กันเลยครับอย่าเผลออย่าพลาดกันแล้วกันครับ
โอ้โห
อ้าวครับจิ้มแล้วครับนนทชัยอ้าวแล้วครับเปิดก่อนครับ เปิดก่อนแล้วจะได้เปรียบหรือเปล่า
ว่ายังไงครับโดนลูกคมไปแล้วครับวิกเตอร์อัลเมดา เจอหมัดขวาเข้าไปแล้ว ตัดซ้ายลำตัว โอ้โหหลุดครับเจอฟรีๆครับลูกนี้เตะลูกโทษครับ
ครับต่อยกับกวนอูนั้นอาจจะต่อยง่ายนะครับเพราะว่ากวนอูนั้นเดินเข้าหานะครับ ขณะที่นนทชัยนั้นเป็นทั้งมวยชั้นมวยเชิงมวยบู๊มวยบุญได้หมดนะครับ
ระดับต่อกรมากับราฟี่สิงห์ป่าตองมาแบบสบายๆเลยครับนนทชัย
ขอบคุณปีกองด้วยครับเป่าแบบ Rajadamnern ลุมพินีเลยครับ นี่มืออาชีพนะครับ โอ้ยข้ามศีรษะไปเลยครับแข้งของนนทชัย ครับจิ้มคืนครับทางด้านของวิกเตอร์ เชื่อเหลือเกินว่าน้องๆนักมวยเยาวชนหลายคนรุ่นเล็กๆคงจะดูอยู่นะครับในเหตุการณ์เวทีแบบนี้ หลุดครับลูกนี้พักสักครู่ เหมือนกับนักมวยนะครับต้องแก้ปัญหาบนเวทีให้เก่งครับ มาทรงเดียวนี่ไม่ได้ครับนี่จังหวะกระแทกหมัดของนนทชัย ดูครับสายงัดและจิ้มขวาครับคุณมารุตครับหน้าแงนแล้วครับวิกเตอร์อเมดาครับ
หมัดขวาฉกรวดเร็วจริงๆครับนนทชัยครับนี่ครับโอ้โหลูกนี้เตะลูกโทษฟรีๆครับ แล้วดูลูกสุดท้าย ถีบยันนะครับลูกนี้เสียหลักล้มลงไปครับวิกเตอร์
อวยพรเขียวกุ้งครับเตือนครับเช็คยางกันฟันเรียบร้อยยกที่2ครับ ลุ้นกันต่อครับคุณมารุตครับ
กำหนด5ยกนะครับคู่นี้ครับเรียนย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วครับเริ่มเปิดเกมแล้วครับทั้งคู่
เอาครับคู่สุดท้ายแล้วครับ มีเสียงเท่าไหร่ต้องส่งเสียงมาเชียร์แล้วครับ ลูกหลานจากจังหวัดชุมพรนนทชัย เตะแล้วถีบส่งเลยครับ
ลูกนี้สวยงามนะครับนนทชัย โอ้โหเจอขวาอีกแล้ววิกเตอร์ จังหวะเข้าไปเตะนะครับ สายหล่นนี่เจอขวาทันที
น่าจะเป็นภาษามวยแล้วครับตะลุมบอลแล้วนะครับพัวนัวพัวพันแล้ว ใกล้ๆแล้วครับ ใกล้ๆแล้วครับไม่หนีไม่ถอยแล้วครับ สับล่างไปเลยครับวิกเตอร์อเมด้า เคาะซ้ายเอาครับวางขวาขึ้นไปนนทชัย
นนทชัยก็ไม่ถอยนะครับตอนนี้ครับยืนปักหลักครับรอวิกเตอร์ต่อยมาก่อน โอ้วิกเตอร์นี่แกก็กาดทิ้งโครมเดียวน็อกเหมือนกันครับ
โอ้ย เอาครับเริ่มจะแลกเยอะขึ้นแล้วนะครับ มาพร้อมเพียงหมัดเท้าเข่าศอกซ้ายหน้าขวาล่าง ล็อกแขนไว้ ตีไม่ชัดครับอวยพรเขียวกุ้ง แยกออกมาครับ
วัดกันที่ความแข็งแกร่งเลยครับคู่นี้ เดินหน้าสับล่างครับนนทชัย มีศอก
โอ้ยหักศอกครับเอาแล้วครับ
แม่จะเอาให้เห็นเลือดให้ได้นะครับคู่นี้ วิกเตอร์อเมด้านี่เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งนะครับที่ใช้ศอกได้ดีครับ
ครับกำปั้นนั้นมีนวมหุ้มเลยครับ อุปกรณ์ท็อปคิงหุ้มกำปั้นอยู่แต่ว่าศอกนั้นไม่มีอะไรหุ้มครับเอาครับหมัดกับแข้ง
โอ้โหย
กระเด็นกระดอนครับหน้าแหงนหน้าหงายครับคนหนึ่งโดนหมัดคนหนึ่งโดนแข้งโดนหมัดอีกแล้ว เอาละครับเริ่มทีขึ้นมาแล้วนะครับ ใกล้ๆแล้วครับวิกเตอร์อเมด้านนทชัยว่าไงครับสับศอกทีหนึ่ง
เริ่มจะปลุกเสือหลับให้ตื่นเลยครับหมัดของวิกเตอร์ เป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับนนทชัยครับต้องออกอาวุธให้หนักให้แรงกว่านี้ครับ ต้องปราบพยศวิกเตอร์อเมด้าให้ได้
อวยพรเขียวกุ้งครับบนเวทีครับ สนุกไปกับเกมด้วยครับดูครับนักมวยออกอาวุธกันตลอดครับ คอยกระตุ้นคอย save คอยเตือน ตีเจ็บไหม ตีเจ็บไหม ตีไม่เจ็บแยกทันทีนะครับไม่ให้กอดกันนานครับ เพื่อให้เกมนั้นไหลลื่นนะครับ นี่ครับสังเกตดูครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้ ย
เจาะฐานล่าง ลอยละล่องเหมือนกันครับนนทชัย
แม่ เริ่มมีโครงเคลงนะครับนนทชัยครับเจอเจาะฐานล่าง้บ่อยๆ
โอ ยหน้าแข้งแตกนะครับหน้าแข้งนนทชัยซ้ายนั้นแตกแล้วนะครับเลือดไหลอาบมาแล้วครับโอ้โห นี่แหละครับ เตะจนหน้าแข้งแตกแล้วดูครับเวกเตอร์เห็นแล้วครับโอ้ ยางแตกครับหน้าแข้งแตกด้วยเรียบร้อยครับโบกมือเลยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห วิกเตอร์อเมดาเข้าไปกราบขอโทษหน้าแข้งแตกเลยนะครับโอ้โห
โหดจริงๆครับวันนี้
โอ้โหแผลฉกาจทีเดียวครับนี่ครับหน้าแข้งแตกนะครับโอ้โห
สูงไม่ดูกันชัดๆเลยครับ
เห็นแล้วเสียวไส้เลยครับแม่ นี่ครับชีวิตนักมวยครับ ครับพี่น้องชาวสุราษฎร์ครับปรบมือดังๆให้กับนนทชัยหน่อยครับลูกหลานชาวชุมพรนะครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับเตะโอ้โหเตะจนขาลอยครับ ลูกนี้ก้นจำเป้าไปก่อนนะครับ ลุกขึ้นมาเนี่ยโหเลือดหยดแหม่ๆแล้วครับบริเวณหน้าแข้งของนนทชัยครับ
โอ้โหไม่ทราบว่าไปแลกกันช็อตไหนครับนี่ครับ ช็อตนี้นั้นเจ็บไปแล้วครับหน้าแข้งแตกไปแล้วครับแล้วเตะ 3-4 ดอกครับนี่ครับเตะไม่ยั้งเลยครับขาไม่แตะพื้นเลยครับดูครับ 4-5 ทีครับโอ้โห ย้ำเข้าไปครับ
นี่ครับวินาทีทองของนักมวยเลยครับ เตะอัดเข้าไปนนทชัยก็โอ้โหพยายามจะทรงตัวแต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ
นี่ครับ สับไม่ยั้งเลยครับ 4-5 แข้งนะครับ โอ้โห โหดจริงๆครับเวกเตอร์อเมดา เอาละครับ150 ปอนด์ครับใครจะหยุดเขาครับนี่ครับขอบคุณพระเจ้าเลยครับ พูดไทยฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะครับไปพบกับน้องเอ็มครับเชิญครับ
ปิดท้ายด้วยศึกมวยไทยยืนหนึ่งด้วยการชนะ TKO และผู้ชนะในไฟต์นี้ครับคู่เอกของเราก็คือวิกเตอร์อัลเมดา ชนะ TKO นนทชัยจิตเมืองนนท์ Awesome fight good fight good job ยินดีด้วยนะครับ นี่คือสุดยอดของคู่เอกของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ และเอาละครับ วันนี้รายการของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ รางวัลพิเศษในค่ำวันนี้จากช่อง 8 นะครับ ในรายการนี้ครับช่อง 8 ศึกมวยไทยเยือนถิ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ คุณผู้ชมครับ บอกเลยครับว่าวันนี้ทุกคนสุดยอดมากนะครับปรบมือกับตัวเองหน่อยครับชาวสุราษฎร์ธานี ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราทุกคนนะครับ ขอบคุณทีมงานขอบคุณผู้บรรยายนะครับ และที่ขาดไม่ได้นั่นคือนักมวย หัวจิตหัวใจเขาสุดยอดมากครับ ทั้งนักมวยไทยและนักมวยต่างชาติวันนี้ทำให้โลกได้รู้นะครับว่าศิลปะแม่ไม้มวยไทย อันดับหนึ่งของโลกนะฮะใครๆก็หลงรักศิลปะแม่ไม้มวยไทยจริงๆนะครับ และสำหรับรางวัลพิเศษนะครับในค่ำคืนวันนี้จากช่อง 8 ที่มอบให้นะครับสำหรับคู่มวยดูเดือดประจำรายการของเราวันนี้นะครับ กรรมการยกให้กับคู่ดูเดือดคือ จูมเลียดมราชภัฏสุราษฎร์ธานีและวิกตอเรียแคเร และในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับคุณสุธิดาวิลาศทรัพย์ครับผู้อำนวยการการตลาดสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ครับขึ้นมอบเงินรางวัลให้กับคู่ดูเดือด 10,000 บาทยินดีด้วยนะครับทั้งฝั่งของจุมเหลียนนะครับและวิกตอเรียนั่นเองนะฮะเอาละครับส่วนนักมวยยอดเยี่ยมของช่อง 8 ศึกมวยไทยเยือนถิ่นในครั้งนี้นะครับกรรมการตัดสินแล้วให้กับทางสมิงหนุ่มเอ็มเอกชาติเอาไป 10,000 บาทนะครับโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณช่อง 8 จริงๆนะครับวันนี้นี่อัดฉีดเต็มที่แล้วก็พาความสนุกความมันมาอยู่ที่นี่กับเราครับหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเอาละฮะวันนี้สำหรับการถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามันสะใจในแบบฉบับของช่อง 8 นะครับ King of Fighting Sport นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ของเราด้วยนะครับคุณจิรวัฒน์ ริจันศรีครับรองนายกเมืองท่าข้ามนะครับกราบขอบพระคุณครับคุณจิรวัฒน์ริจันศรีด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับงานในครั้งนี้ครับการถ่ายทอดสดมันสะใจศึกมวยไทยเยือนถิ่นครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณกับสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ครับขอบคุณเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลเย็นจริงทนจังในถังเดียวดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวครับบรรเทาอาการไอขับเสมหะแอร์แคเรียคอปเปอร์11ครับทนคุ้มล้ำกว่าเดิมสั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือนะครับ Nivea Men Bright Oil Clear Foam และเซรั่มกันแดดสูตรมิ้นเย็นคุมมันนาน 12 ชั่วโมงครับลูกดิ่งมอลต้าปูนฉาบอิฐมวลเบาเจ้าแรกของไทยนะครับขอบคุณไอซ์มอลครับเพื่อนแท้ดูแลคุณโทร 1781 และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราเวลยูครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราไวต้าเนเจอร์พลัสและที่ขาดไม่ได้เลยสถานที่อย่างนี้นะครับขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับคุณผู้ชมครับแฟนหมัดมวยแฟนการต่อสู้นี่คือช่อง 8 กฎหมายเลข 27 นะครับจำไว้ดีครับศึกมวยไทยเยือนถิ่นไม่จบแค่จังหวัดสุราษฎร์ธานียังจะสัญจรไปจังหวัดอื่นๆอีกนะครับจะเป็นจังหวัดไหนรอติดตามชมให้ดีติดตามได้ที่เพจมวยช่อง 8 หรือว่าเพจของช่อง 8 ได้เลยนะครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ผมเอ็มเทเนตเหลืองวรชาติกุลนะครับหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ทีมงานและทุกคนต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับช่อง 8 ศึกมวยไทยเยือนถิ่นสวัสดีครับ